คุณกำลังฟังช่องตับวาไรตี้ สุขภาพดีไม่มีตับพัง รวมสาระสุขภาพตับแบบเข้าใจง่าย ใช้ได้จริง มีหลักฐานอ้างอิงทุกข้อมูล
3. ผู้ช่วยตับ เลซิติน อะโวคาโด หรือตรีผลา อันไหนใช่สำหรับคุณ สวัสดีครับคุณผู้ฟัง วันนี้ตับวาไรตี้จะพาไปสัมผัสกับเบื้องหลังงานวิจัยเรื่องตับ ไม่ได้มีแค่ยาหรือการรักษา แต่ยังมีสารอาหารและสมุนไพรที่ถูกพูดถึงมากขึ้นเรื่อยๆ มาดูกันว่าเลซิติน อะโวคาโด ตรีผลา เหมือนหรือต่างกันอย่างไรในการปกป้องตับของเราครับ คนไทยวัยทำงานจำนวนมาก มักเข้าใจว่า ตับแข็งหรือตับอักเสบเกิดจากเหล้าเท่านั้น แต่ความจริงคือ พฤติกรรมเสี่ยงโรคตับ เช่น กินมันจัด นอนดึก ขาดการออกกำลังกาย ก็กำลังทำให้ตับเราค่อยๆ เสื่อมลงโดยไม่รู้ตัว และเมื่อเริ่มมองหาวิธีดูแลตับ หลายคนสับสนว่าจะเลือกอาหารเสริมบำรุงตับดีไหม สมุนไพรอย่างตรีผลาเชื่อถือได้จริงหรือเปล่า หรือไขมันดีอย่างอะโวคาโดก็เพียงพอแล้ว เลซิตินเป็นไขมันดีฟอสโฟลิปิดพบในถั่วเหลือง ไข่แดง โดยงานวิจัยชี้ว่าเลซิตินช่วยลดไขมันพอกตับ และเสริมการทำงานของเซลล์ตับ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการฟื้นฟูเยื่อหุ้มเซลล์ตับครับ อะโวคาโดอุดมไปด้วยไขมันไม่อิ่มตัว วิตามินอ e, และสารต้านอนุมูลอิสระ มีหลักฐานชี้ว่าอะโวคาโดช่วยลดการอักเสบ และเสริมภูมิคุ้มกันให้กับตับ เหมาะสำหรับคนที่เน้นอาหารบำรุงตับจากธรรมชาติในชีวิตประจำวัน ตรีผลา สมุนไพรไทย อายุรเวท รวม 3 อย่างคือ สมอไทย สมอพิเภก และมะขามป้อม ซึ่งมีผลวิจัยสมัยใหม่พบว่า ตรีผลา มีสารต้านอนุมูลอิสระสูง และช่วยกระตุ้นการทำงานของเอนไซม์ตับ ลดความเสี่ยงอาการตับอักเสบได้ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการสมุนไพรบำรุงตับที่ปลอดภัย และใช้ต่อเนื่องครับ จริงๆ แล้วคุณไม่ต้องเลือกเพียงอย่างใดอย่างหนึ่ง เพราะตับต้องการทั้งสารอาหาร และพฤติกรรมที่ดีต่อสุขภาพ ผมขอแนะนำวิธีดูแลตับที่ได้ผลจริงดังนี้นะครับ 1. ปรับอาหาร ลดของทอดของมัน เพิ่มผักผลไม้และอาหารบำรุงตับ 2. การออกกำลังกายสัปดาห์ละ 150 นาที จะช่วยลดไขมันพอกตับ และการอักเสบของตับ 3. พิจารณาอาหารเสริมบำรุงตับ เช่น เลซิติน 4. เสริมด้วยสมุนไพรบำรุงตับ เช่น ตรีผลาที่ผ่านการวิจัย 5. ใช้อาหารสดอย่างอะโวคาโดในมื้อประจำวันเพื่อบำรุงระยะยาว เพราะสุดท้ายแล้วสิ่งสำคัญไม่ใช่เลือกสิ่งที่ดังที่สุด แต่คือการเลือกสิ่งที่เหมาะกับร่างกายและทำได้จริงนะครับ เลซิติน อะโวคาโด และตรีผลา ไม่ใช่ของวิเศษที่กินแล้วหาย แต่คือเพื่อนร่วมทีมที่ช่วยให้ตับแข็งแรงขึ้น และถ้าเริ่มตั้งแต่วันนี้ คุณอาจไม่ต้องเจอคำว่าอาการตับพังในอนาคตก็ได้ครับ ถ้าคุณไม่อยากพลาดสาระดีๆ เกี่ยวกับสุขภาพตับ และเทคนิคการดูแลตับแบบเข้าใจง่ายๆ สไตล์คนกันเอง อย่าลืมกดติดตามช่องตับวาไรตี้ของเราทุกช่องทางเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ